น้ำพริกอกไก่สายแซบระดับความเผ็ดเบอร์สอง วันนี้จะรีวิวกินกับปลาทูและผักสด มาดูกันว่าจะเข้ากันไหมอ่ะมาเริ่มแกะกันเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นกระป๋องนะคะ เปิดฝาดึงแบบนี้เลยค่ะ ตัวของน้ำพริกจะเป็นแบบแห้งแล้วก็มีหอมเจียว มีตัวไก่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะปลาทูใส่ผักนะคะ เตรียมเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่กินข้าวนะคะ เบื่อข้าว
Okay.
อ่ะ เอาแบบนี้แหละนะคะ ทุกคนจิ้มมันเลยค่ะ มาห่อผักห่อผักกาดเออแบบนี้ฉันก็ชอบดีนะ มันก็กินแล้วคือมันเพิ่มความหวานให้ผักยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก หรือว่าผักมันหวานอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจนะ ลองกินคู่กับปลาทูเป็นยังไง เฮ้ยมันเข้ากันได้อยู่นะทุกคน เออปกติเราเคยเห็นเขากินกับไข่ต้มนะ แต่แบบคราวนี้เราจะลองปลาทู โอเค ทุกคน เอาได้เอาได้ กินกับถั่วฝักยาว จิ้มไม่ติดครับท่านผู้ชม ติดแค่นี้ <laughs> พอได้พอได้แต่อาจจะไม่ได้รสชาติเท่าไหร่ ต่อไปเห็ดเข็มทองทุกคน โอ้ยคำนี้คือแบบดี เข้ากับเห็ดเข็มทองมากเธอ มาเดี๋ยวฉันจะกินปลาทูต่อทุกคน อร่อยกินเถอะ โดยเฉพาะ ผักกาด เห็ดเข็มทอง ปลาทูเข้ากันได้นะ ยกเว้นถั่วฝักยาวนะคะ <laughs> กินแล้วมันไม่ติดนะคะ ฉันจะกินไปจนหมดชามนะทุกคน อร่อยแซ่บค่ะทุกคน น้ำพริกอกไก่สายแซบตัวนี้ใครทานคีโตก็ทานได้นะ แต่ดิฉันไม่ได้ลดน้ำหนักค่ะ ขอบอก